สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มโหสถบัณฑิตตอนที่หก ผู้ผดุง ความยุติธรรม บุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม เพราะเหตุที่นำคดีไป โดยความผุนผัน ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิต วินิจฉัยคดี และไม่ใช่คดีทั้งสอง ย่อมนำบุคคลเหล่าอื่นไป โดยความละเอียดละออ โดยธรรมสม่ำเสมอ ผู้นั้น อันคุ้มครองแล้ว เป็นผู้มีปัญญา เรากล่าวว่า ตั้งอยู่ในธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับตัวเราเองและมวลมนุษยชาติ ผู้มีธรรมะ เป็นอาภรณ์ จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย อาภรณ์ภายนอกอันมีค่า ไม่ใช่เครื่องวัดคุณค่าของคน บุคคลใดมีธรรมะเป็นอาภรณ์ จะเป็นบุคคลผู้มีคุณค่า ธรรมะ เป็นอาภรณ์ชั้นเลิศ เป็นที่พึ่งให้กับตัวของเรา ได้ตลอดเวลา แม้คนอื่นก็เคารพเลื่อมใส ดังนั้นธรรมะ จึงเป็นอาภรณ์อมตะ ประดับ คู่กายคู่ใจ ที่มั่นคงที่สุด ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ให้หมั่นประพฤติ ปฏิบัติธรรมกันให้มากๆ เราจะได้เป็นเจ้าของสมบัติอันล้ำค่านี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน ทุตกนิกายธรรมบท ว่า บุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม เพราะเหตุที่นำคดีไปโดยความผุนผัน ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิต วินิจฉัยคดี และไม่ใช่คดีทั้งสอง ย่อมนำบุคคลเหล่าอื่นไป โดยความละเอียดละออโดยธรรม สม่ำเสมอผู้นั้น อันธรรมคุ้มครองแล้ว เป็นผู้มีปัญญาเรากล่าวว่า ตั้งอยู่ในธรรม การทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รับใช้ประเทศชาติบ้านเมือง คอยสอดส่องดูแลสังคมให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากความวุ่นวาย หรือศัตรูภายนอกมารุกราน เป็นงานที่สำคัญมาก ที่ทำงานด้านนี้จำเป็นต้องมีธรรมะประจำใจ มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่เห็นแก่ลาภยศ ไม่มีความอคติต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีใจเที่ยงธรรมดุจตราชู ซึ่งจะได้ชื่อว่าเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบ้านเมืองนั้นๆได้อย่างแท้จริง ในเรื่องเรื่องของมโหสถบัณฑิต ผู้ฉลาดในการวินิจฉัยอรรถคดี เมื่อตัดสินความใดๆก็เป็นที่ถูกใจของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวเมือง ชาวบ้าน กระทั่งพระราชายังทรงถวิลหา ปรารถนาจะได้มาเป็นปราชญ์บัณฑิตเสริมบารมีของพระองค์ ฉะนั้นในครั้งนี้เรามาดูตัวอย่าง การตัดสินอรรถคดีของมโหสถบัณฑิต ผู้เป็นบรมโพธิสัตว์ว่ามีความเที่ยงธรรมและฉลาดในการตัดสินปัญหาอย่างไรบ้าง เรื่องมีว่า พระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระทัยใฝ่ฝันถึงมโหสถบัณฑิตมาตลอด ยิ่งทรงสดับรายงานวินิจฉัยคดีสามีภรรยาเมื่อคราวที่แล้ว ยิ่งทรงประสงค์อยากจะเห็นมโหสถ แต่เพราะคำทักท้วงของท่านเสนกะ ยังคงมีอำนาจที่จะยับยั้งพระทัยของพระองค์ได้ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะไม่ปรารถนาที่จะเห็นคณะของตนตกต่ำ พระราชาจึงได้แต่ทรงรอคอยด้วยพระทัยที่จดจ่ออยู่กับมโหสถทุกทิวาราตรี ส่วนเหตุการณ์ที่หมู่บ้านยมมัชชคามนั้น มโหสถกุมารได้แสดงปฏิปัญญาของตนเสมอ บ่อยครั้งที่ได้เป็นเหมือนผู้พิพากษา คอยวิจัยคอยวินิจฉัยคดี และตัดสินปัญหาของชาวบ้านที่เกิดขึ้น อย่างเช่นวันนี้วันหนึ่ง มี หนุ่มชาวนาผู้ยากจนไปซื้อโคมาจากเพื่อนอื่นบ้านอื่น เพื่อนำมาไถนา ครั้นรุ่งเช้าได้นำโคออกไปหากินตามปกติ ตกกลางวันเขาเผลอนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ทำให้โคคนหนึ่ง ทำให้โจรคนหนึ่งแอบมาลักโคไป หนุ่มชาวนาตื่นขึ้นมาไม่เจอโคของตน ก็รีบออกติดตามรอยเท้าโคไป เมื่อตามไปพบก็ร้องบอกว่าโจรให้นำโคมาคืน ตนจะไม่เอาเรื่องราวอะไร แต่เหตุกลับตรงกันข้าม เพราะโจรอ้างว่าโคนี้เป็นของเขา เมื่อไม่ยอมกันทั้งสอง เกิดการทะเลาะวิวาท ชาวบ้าน จึงพามาหามโหสถให้ช่วยตัดสินว่าใครเป็นเจ้าของโคตัวนี้กันแน่ มโหสถบัณฑิตเห็นกิริยาของคนทั้งสองก็รู้ว่าคนไหนเป็นโจร คนไหนเป็นเจ้าของโค แต่ถึงจะรู้ก็ต้องสอบไปสอบไปตามลำดับให้ชาวบ้านที่มารับฟังได้เห็นจริงในการตัดสิน ด้วยชาวนาช่วยกันถามว่าซื้อโคมาจากไหน และเหตุที่เกิดขึ้นที่บริเวณใด ส่วนเจ้าของโคได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทุกอย่าง ส่วนโจรกุเรื่องขึ้นมาชี้แจงให้สมเหตุสมผลเช่นเดียวกัน จนผู้ชาวบ้านวินิจฉัยไม่ออกว่าโคตัวนี้เป็นของใครกันแน่ มโหสถบัณฑิตถามเพียงประโยคเดียวว่าโคเหล่านี้ท่านให้กินอะไร ให้ดื่มอะไร โจรตอบว่าข้าพเจ้าให้โคดื่มยาคู ให้กินงา แป้ง และขนมกุสุมา ฝ่ายเจ้าของโคตอบว่า คนจนอย่างข้าจะให้อาหารดีๆมาจากไหน ข้าพเจ้าให้โคกินหญ้ากินน้ำเท่านั้นแหละ มโหสถบัณฑิตได้ฟังคำของคนทั้งสองแล้ว จึงให้คนนำใบประยงมาตำขยำด้วยน้ำให้โคดื่ม โคก็อาเจียนออกมาเป็นหญ้า มโหสถบัณฑิตเห็นเช่นนั้นก็ถามโจรว่า เจ้าเป็นโจรใช่หรือไม่ โจรยอมรับผิดโดยดี ครั้นโจรรับสารภาพแล้ว มโหสถจึงให้โอวาทว่า จำเดิมแต่นี้ไป เจ้าอย่าทำอย่างนี้อีก จงประกอบแต่สัมมาอาชีวะ ทำงานทุจริตที่หามาได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน จะได้ไม่ต้องเป็นบาปเป็นกรรม ตกนรกหมกไหม้ จากนั้นก็ให้สมาทานศีลห้า แล้วปล่อยตัวไป ครั้นพระราชารู้ข่าว ทรงปิติโสมนัสในสติปัญญาของมโหสถ ได้ตรัสถามเสนกะบัณฑิตว่า ท่านอาจารย์เสนกะ เราควรนำบัณฑิตนั้นมาได้หรือยัง เมื่อเสนกะทูลว่า ข้าแต่มหาราช คดีเรื่องโคใครๆก็วินิจฉัยได้ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ขอให้ทรงรอไปก่อน พระราชาจึงทรงได้แต่นิ่ง ความเป็นผู้มีปัญญาของมโหสถยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ นับวันก็ยิ่งโดดเด่นขึ้น ดังเช่นวันหนึ่ง มีหญิงเข็ญใจคนหนึ่ง เปลื้องเครื่องประดับไว้บนผ้าสาดก แล้วเดินลงไปล้างหน้าในสระน้ำ หญิงรุ่นสาวคนหนึ่งเห็นเครื่องประดับนั้น เกิดความโลภจึงหยิบเครื่องประดับขึ้นชมแล้วลงสวมใส่ดู แล้วรีบเดินจากไป ฝ่ายหญิงเจ้าของเห็นดังนั้น ก็รีบขึ้นจากสระวิ่งตามไป ร้องบอกให้เอาเครื่องประดับของตนคืนมา แต่หญิงรุ่นสาวตู่ว่าเป็นเครื่องประดับของตน จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้น ฝ่ายมโหสถบัณฑิตกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนเด็กๆ ได้ยินเสียงหญิงสองคนทะเลาะกัน จึงให้เรียกเข้ามาสอบถามต้นสายปลายเหตุ แค่เพียงสังเกตกิริยาและอาการและคำพูด ก็รู้ทันทีว่าคนไหนเป็นเจ้าของเครื่องประดับ แต่ก็ถามหญิงที่เป็นผู้ขโมยว่า ท่านย้อมเครื่องประดับนี้ด้วยของหอมอะไร หญิงวัยรุ่นที่เป็นหัวขโมยตอบว่า ข้าพระเจ้าย้อมด้วยของหอมทุกอย่าง จากนั้นมโหสถบัณฑิตจึงถามหญิงเจ้าของ นางตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนเข็ญใจ จึงย้อมด้วยดอกประยงเท่านั้น มโหสถบัณฑิตให้บริวารจดจำคำในการของหญิงทั้งสอง และให้นำภาชนะใส่น้ำมาแช่เครื่องประดับ จากนั้นให้เรียกคนที่ชำนาญ เรื่องกลิ่นมาสูดดมเพื่อพิสูจน์ว่าเครื่องประดับนี้ เป็นกลิ่นอะไร เมื่อผู้ชำนาญพิสูจน์กลิ่นก็รู้ได้ทันทีว่า เป็นกลิ่นดอกประยง จึงรายงานมโหสถบัณฑิต จากนั้นมโหสถบัณฑิต ได้ซักไซ้ไล่เลียงจนหญิงวัยรุ่น ยอมรับว่าตนเป็นคนขโมย เหตุที่ทำไปเพราะความโลภ อยากได้เครื่องประดับนั่นเอง จากนั้นมโหสถให้หญิงวัยรุ่นกล่าวขอโทษ หญิงที่เป็นเจ้าของจะได้ไม่มีเวร ไม่มีกรรมต่อกัน พร้อมทั้งให้โอวาทว่า ให้ยินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จะได้สบายใจไม่ทุกข์ร้อนใจในภายหลัง อย่าเป็นคนลักขโมย เพราะจะนำไปสู่เปรตวิสัย ไปสู่อบายภูมิ ควรแสวงหาทรัพย์สมบัติมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทำด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย และความสามารถของตนเอง จะได้มากหรือน้อย ก็มีความสันโดษพอใจ ดีกว่าได้มาเพราะความไม่สุจริต เมื่อสั่งสอนแล้วก็ปล่อยตัวนางไป นี่เป็นตอนหนึ่ง ในการทำหน้าที่ วินิจฉัยอรรถคดีหนึ่ง อย่างชาญฉลาดของมโหสถบัณฑิต เป็นต้นแบบที่เราควรศึกษาไว้ ฝึกเป็นผู้รู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหาด้วยปัญญา เพราะต่อไปพวกเรา จะต้องเป็นผู้ที่พึ่งให้กับผู้อื่น หลังจากที่เรา มีที่พึ่งให้กับตนเองแล้ว ให้หมั่นเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเราจะได้มีปัญญาบริสุทธิ์ กันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ